รอบเนี้ยพี่นางชอบหนึ่งอ่ะมีหนึ่งอ่ะมีอยู่แล้วหนึ่งเพราะฝันเห็นพี่แนงฝันเห็นน้องลูกสาวก็ชื่อนางก็หนึ่งเหมือนกัน
อ่า อ่า อ่า
แต่บาปมาก
เดี๋ยวคนตาม
เดี๋ยวก็ตามเยอะเดี๋ยวก็ตาม
แต่เกิดถูกขึ้นมาจริงๆตำหนักนี้มาเต็ม
ก็ตามเยอะเดี๋ยวก็ตาม
แต่เกิดถูกขึ้นมาจริงๆตำหนักนี้มาเต็ม
เจ็ดสี่ห้าเจ็ด
อ่า
ปกติ
แล้วก็หกแปด
นี่อยากได้
เป็นเลขเลขชอบของพี่นางนะ
อยากได้เลขตัวนี้นี่ นี่อยากได้อยากได้เลขตัวนี้แต่ว่ามันมันไม่
ไม่
ปลาร้า
อ่ะให้ชิม
อื
จะก็อีกไหม
ม อืมต้องช้อนไหมพี่นาง
โอ้ไม่เป็นไรหรอกนิดนึง
หอมจัง
อืม
หิวข้าว
หิวข้าวเลยอ่ะ
เออหิวข้าวเลย
เอาอะไรมาให้กินเนี่ยหิวข้าวเลยอะ
แค่นี้ ของฝาก
<laughs> ได้อะ
ของฝากมีแค่นี้
ปลาร้าเอามาให้แอดชิม
ก็ตำเอง
ถ้าผักมานี่หมดเลยนะเกลี้ยงแอดทนไม่ได้อ่ะ
ว่า ว่าจะ
ก็เอามาตั้ง
ว่าจะ ว่าจะตำไปกัมพูชา
ทีหลังสับมาขายดิ
อืม
เนี่ย
อืม
หอมมากเลยอ่ะ
อ่ะพี่ลองชิมดู
ไม่ชิมมาหอมได้กินก็หิวข้าวแล้วชิมดูหิวข้าว
มีแต่มีแต่เลข
ก็
กินข้าวมาก่อน
นะ
ให้ยายหาผัก
ไหมเดี๋ยวไปพาไปกิน
ไม่เป็นไร
เพราะว่าผักที่นี่
ข้าว
มีแต่เลขหามเนาะ
ผักยายผักเยอะอยู่แล้ว
ผักที่สวนน้าปู่อะมีผักเยอะ
หามอันนี้ก็หามนะ
เออ
อยู่
ก็เลยไม่ต้องเอาผักมาเพราะรู้ว่ายายมีผักเยอะ
อืม
ก็เลยเอาแต่น้ำพริกมาให้ยายฝาก
<laughs> วันนี้วันนี้มาเล่าความฝันให้ปู่อะจะมาเล่าความฝันหรือมาเล่าอะไร หรือมายังไง
ก็นั่นแหละ ก็เยอะอยู่ฝันแต่ก็ ว่ามันมีหนึ่งอ่ะ
นะฮะ ว่ามันมีหนึ่ง
อืม
มีหนึ่งตัวเดียว
ไอ้วันวันที่วันที่พวกไอ้ ครูนาทิพันธ์กีพาไปที่เนินสี่ร้อยอ่ะ
อ่า อ่าฮะ
กลับกลับมาจากวันนั้นอ่ะฝันว่ามีผู้หญิงเขาให้วิตามินซีเขาเอาวิตามินซีมาสองเม็ด
อือฮึ
แล้วกินแบ่งให้พี่นางกินหนึ่งเม็ด
อ่าฮะ
ฝันดีอยู่นะ
ก็ฝันดี ไปไปที่ไปที่เนินสี่ร้อย
เนินสี่ร้อยไปตรงตรงผานางคอยอ่ะ
อันนี้ถามเหลือ ใบกี่ใบนะใบ
อ่าฮะ
ตรงผานางคอยอ่ะมี
ใบละร้อย
อ่า
ผู้หญิงให้กีเอาวิตามินซีมาสองเม็ดแล้วก็เขาก็แบ่งให้พี่นางอ่ะหนึ่งเม็ด
อ่าฮะ
พี่นางก็กินนะ
ก็กิน
ก็ถือว่ากินดีเอ้ยยาดีเอ้ยกินฝันดี
ฝันดีฝันดี
ฝันดี
นะฝันได้ยา
อืมเขาให้เป็นยาวิตามินซี
อืม
ที่เอามาสองเม็ด
อ่าฮะ
เขาบอกว่า ให้ให้ให้พี่นางเม็ดนึงครั้งนี้ก็หยิบเอา
อ่า
กินเลย
ก็เลยชอบแต่เลขหนึ่งตัวเดียว
ก็
แปดสามก็มีแล้วแปดสามหมดเกลี้ยงเลย
สี่หนึ่งอ่ะชอบ ชอบสี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
แปดสาม
ได้อะไรอีก
แปดสามหมด
มีแค่นั้นน่ะ
หนึ่งคือหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
อือฮึ หนึ่งสี่
นั่นแหละ หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
ถ้าขึ้นไปเลขที่ไม่สวยก็หนึ่งเก้าเลขปู
ก็พอขึ้นไปอีกนิดก็เป็นหนึ่งเก้า
อืม
อ่าบวกกับเลขปู่เพราะปู่ชอบเก้า
สาม
ว่างั้น
สี่ห้า
ถ้าเลขสามตัวเลขที่ว่าต่ำๆหน่อยก็จะเป็นสองสี่หนึ่งหนึ่งสี่สอง
อืม
หนึ่ง
สองสี่หนึ่งหนึ่งสี่สอง
หนึ่งสี่สองเพราะว่าวิตามินซีน่ะสองเม็ด
อ่าฮะ
ซีนี่ก็ซีอยู่แล้วให้พี่นางหนึ่งนางก็หนึ่งอย่างนี้นะ
อ่า เอาว่าไงต่อเนี่ยเมื่อกี้ โทรศัพท์ดับ
ไอเองคือสมบัติ
เมื่อกี้ถึงหนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่ง
แล้วก็
อะไร
แล้วก็ รอบเนี้ยพี่นางชอบหนึ่งอ่ะมีหนึ่งอ่ะมีอยู่แล้วหนึ่งเพราะฝันเห็นพี่แนงฝันเห็นน้องลูกสาวก็ชื่อ
อ่า อ่า
เอ้า
นางก็หนึ่งเหมือนกัน
หก
อ่า
คือ
อืมตัวนี้เป็นสาม
แล้วก็ให้วิตามินซีมาหนึ่งอ่ะหนึ่งน่ะมีอยู่แล้ว
สามสี่เจ็ด
อ่า
สามอยู่หน้า
จ้ะก็ถ้าถ้าเลขสองตัวก็เป็น หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเอ้ยหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดแค่นั้น
อืม
ถ้าถ้าไม่มีหนึ่งก็
สี่
จะเอาเป็น
ห้า
แต่ก็เมื่อคืนน่ะล่าสุด
เจ็ด
เมื่อคืนล่าสุดฝันว่า พี่แนงน่ะเขายกครูบ้านน่ะยกครูบ้านขึ้นบนตู้
อ่า
ปกติปกติเราวางอย่างนี้ใช่ไหมแล้วฝันในฝันว่ายกขึ้นบนบนตู้
บนหิ้งในตู้หลังตู้
อืม บนตู้เสื้อผ้าบนตู้เออว่าพี่แนงก็ยกขึ้น
ตู้เสื้อผ้าอืม
แนงก็หนึ่งครู
สวยๆนั้นเลยเนาะ ฝันใช่ไหม
เลขครูนี้มันเลขเจ็ดก็เลยยังยังมีหนึ่งเจ็ด
ครับ นี่ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้
ห้า
กับ
อะไรอย่างนั้นนะแต่พี่นานน่ะซื้อหนึ่งห้าเก้า
มีหนึ่งหนึ่ง
ตัวนี้ตัวนี้ปกติผมจะเอาเป็นสาม
ขึ้นไง
อืม
ซื้อขึ้น
ถ้าไม่มีก็เลยเอาเป็นเจ็ด
อ่า
ตัวนี้ก็จะเป็น
ก็คือหลักๆชอบหนึ่ง
ก็
เออนั้นได้สาม
ถ้าห้านี้ให้เอาห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า
แล้วก็ ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นจะเป็น
อือฮึถ้าห้า
เลขหน้า
อืมแต่ถ้าให้ใส่หลักหนึ่งลงไป
อ๋อ
หลักร้อยเป็นเลขหนึ่ง
ตัวนี้ถ้าถ้านี้จะเป็นสามปกติจะเอาเป็น
อ่าหลักร้อยเอาเป็นเลขหนึ่ง
จ้ะ
สาม
ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า
อืมถ้าถ้า
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า
เออประมาณแค่นั้นนั่นแหละ
มี
อืม
แล้ว
ก็ถ้าเลขสามตัวก็ให้ใส่เป็น
ตัวนี้จะเป็น
ห้าหนึ่งเจ็ดหรือว่าแปดหนึ่งเจ็ดอะไรแบบนั้น
อ่าฮะ
เสื้อด้านหน้า
จ้ะ
ที่จริงแต่ผมอยากได้เลขท้าย
ซื้อแบบ เอาแค่นั้นแหละค่ะเลขอยู่แค่นั้นตาม
อยากเลขท้าย
เลขแค่นั้น
ที่ฝันมามีแค่นั้น
ตามแค่นั้นชอบ
ครับก็เลย
จ้ะ
แค่นี้
มี
มัน
ฝันเห็นใช่ไหม
แค่นี้
ชอบแค่นี้
ครับ
นี่ถ้าให้ซองก็ซองอย่างนี้นี่เนี่ยอย่างนี้นี่
ก็เลยเอาสามสามแปดหกจริงผมอยากได้จะได้
เนี่ยอย่างเงี้ย
อืมหนึ่ง
หลังส่วนตัวนี้
ประมาณเนี้ย
หนึ่งแปดเจ็ด
เนี่ยตัวนี้จะมาอยากเป็นสามแปดหกไปสามหนึ่งแปดอะไรเงี้ย
เออให้มันมีอยู่แค่แค่เลขตรงเนี้ย
สามแปดหกก็คือสาม
หนึ่งแปดเจ็ด สี่หนึ่งเจ็ดชอบไหม
เจใหญ่ เจ็ดร้อย
จ่ายด้วย ตามไปนางใจ
เอาซื้อในตำหนัก ซื้อในตำหนักปู่กับเจ้ากระดำอาจจะเป็นรางวัลของเธอก็ได้
เอ๊ะ
สาธุเอาไป
ยืมตังค์หน่อยเด้อ
อะไรนะพี่เนกว่าอะไรนะเมื่อกี้ พี่เนกว่าอะไรนะเมื่อกี้
ยืม ยืมตังค์พี่ประวัติจ่ายค่าลอตเตอรี่
ซื้อในตำหนักปู่เจ้ากาดำ จะซื้อในตำหนักปู่เจ้ากาดำคงจะเป็นรางวัลของเธอก็ได้
จะสาธุ
สาธุก็ว่า
ดูไม่มีใครอวยพรให้อวยพรตัวเองก็ได้
เออเนาะ
เลขสวยเนาะ
เลขสวยเลขสวยทุกเลขนะครับ
เขา
อ่ะ
อันนี้คือเลขอันนี้คือเลขเลขพี่แนง
ก็ซื้อแค่นี้งวดหนึ่งงวดหนึ่งก็
ยังมีเลขพี่นางอีกไม่ซื้อ
พี่นาง
อืม
พี่นางก็ลำพัดจ้ะเนี่ย
ลำพัดลำพัด เอ้ยไม่เอาอ่ะ
บาปแบบนั้น
เดี๋ยวคนตามมา
เดี๋ยวคนตามเยอะเดี๋ยวคนตามเยอะ
ถูก แต่เกิดถูกขึ้นมาจริงๆตำหนักนี้มาเต็มอีก
โอเคสาม สี่ห้าหกเจ็ดใบ
อ่ะมีเลขอะไรบ้างของพี่เนง
สี่เจ็ดเจ็ดสี่ห้า
อ่า
แต่ปกติ
เจ็ด แล้วก็หกแปด
นี่อยากได้
เป็นเลขเลขชอบของพี่นางนะ
อยากได้เลขตัวนี้นี่ นี่อยากได้อยากได้เลขตัวนี้แต่ว่ามันมันไม่มันมาอยู่หน้านี่
ไม่
อ่
เพราะว่าเลขอะ
นี่นี่นี่ตัว
า
เชื่อไหม
นี้ที่บอกเมื่อกี้ไง
อ๋อเป็นเลขที่เมื่อ
อยู่กันมา
ครับ
กี้มัน
ขนาด
แต่ว่ามันอยู่
แต่มัน
นี้แล้ว
หน้า
ไปอยู่ข้าง
เลขไม่รู้
ก็เลย
หน้า
เลขใครเลขมันตลอดเลย
เลยซื้อเอาเป็นข้างหน้าเอา
สามแปดสามแปดหก
ครับ
เป็นคนที่ว่าไม่เคย
ก็อยากได้เป็นสามแปดหก
อ่า
เห็น
ก็หลายเลขอยู่
คน
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณพี่เนง
ค่ะ
แล้วอย่างของของพี่พี่แหนงข้างบนนี่เขาก็ข้างล่าง
ขอบคุณพี่นางนะครับที่ มาแบ่งปันเรื่องตัวเลขปลาร้าหอมมากเลยหอมติดมือ
ค่ะใช่เข้าเข้าล่างเข้าบน
กลันเจียบไก่ยาติจูดจมูกเจี๊ยบโน่นนี่เลยสินี่
มันจะไป <laughs> เออ
อืมนะครับขอบคุณพี่เนงมากครับขอบคุณพี่นางนะครับขอบคุณมาก
แต่ว่าพริก
อย่าเปิดบ่อยที่หิวข้าว
ตำไอ้นี่
หิวเนี่ย
แต่ว่าพริกมันตำไอ้นี่เกินนะไอ้ลิง
หิวข้าว
อ่า
ลิงพอแต่เด็กว่าลิงลิงก็ลิง
ลิงไหม้เกิน
F เอฟ
โพดลิง
ซี จากไหนเนี่ยส่งมาให้
จาก
เอ่อ
อะไรนะ
ปราจีน
จาก
ปราจีนบุรี
พี่แจงชื่อแจง
ปราจีนบุรีอ๋อพี่พี่แจง
ก็ฝากมาให้ตลอดนะ
ไม่ได้ฝากฝาก
พี่นางกินตลอดเลยปลาร้าแบบว่า
ฝากเป็นปลาร้าส้มตำนะถ้าถ้าสมมติไปสวนนึงตำส้มตำมากินอร่อยมากเลยปลาร้าเขา
อ่า อ่า
ปลาร้าพี่เจงตำส้มตำ
ได้หน่อไม้ส่งหน่อไม้มาให้ด้วยยิ่งดีนะ
เออ นี่ถ้าถ้ายิ่งเจอหน่อไม้ด้วยนะโอ้โหสุดยอดเลย
สุดยอดเลยก็เนี่ยหน่อไม้อยู่บ้านยายยังคิดอยู่ว่าบ้านยายมีหน่อไม้
สุดยอด
ไม่ได้ไปที่นู่นไม่ได้ไปซื้อใหม่แต่ไปซื้อใหม่จะซื้อหน่อไม้เล็กๆหน่อไม้
หน่อไม้ต้มใบยะนางนะ
เออ
อร่อย
จ้ะใช่ค่ะนี่ก็ตำตำไว้อย่างนี้
อ่ะ ได้ นะได้น้ำพริกมาฝากปู่แต่ไม่รู้ว่าปู่จะได้ทานไหมนะคงจะให้ประวัติทานก่อนนะ หิวแล้วหิวแล้ว งับหิวแล้วเดี๋ยวไปหากินน้ำพริกก่อนนะครับอ่ะขอบคุณตัวเลขของพี่เนงนะครับรอขอบคุณที่ทางนี้ก็บอกว่าอะไรนะเมื่อวาน
จ้ะ ค่ะสวัสดีค่ะโชคดีเฮงๆรวยๆค่ะ ตัวนู้น
ไม่ไม่รู้ต้องถามเขานู่น
เลข ไม่ อะไรนะสองแปด
สองสองแปดกับสิบเอ็ด
ฮะ
สองแปด
กับ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด สองแปดกับสิบเอ็ดอืมนะครับ
เลขไหนก็สวยหมดแหละ
อ่ะ ของพี่ไปเอาที่ตะเคียน ที่วัดไพรพัฒนามานะครับก็ได้เป็นเลขตัวนี้นะครับ
เนี่ยเลข
วันนี้เอาอะไรมาฝากนะเมื่อกี้เห็นบอก บอกว่าอุตส่าห์มาแล้วเอาเอาอะไรมาฝากนะ
พริกปลาร้าเอฟซีเขา
น้ำพริกปลาร้า
เขา ฝากมาก็เลยตามมา
อืมจำมาเยอะไหม
ก็พอกินอยู่
กี่กระปุก
กระปุกนึง
กระปุกนึกนึกว่าสักสองสามกระปุกจะให้ทางนี้เอาไปกินกรุงเทพ
เดี๋ยวเอาไปเอามา เดี๋ยวเป็ด
<laughs> ไปเอา
แต่ว่ามัน ไม่ค่อยอร่อยอ่ะ
เอออย่าพึ่งอย่าอย่า
อะไรนี่แกนี่
อย่า
ยังไม่ได้ชิมจะรู้ได้ไงว่าอร่อย
อย่า จะวิ่งจะวิ่งไปเอากับกับ
เอามาให้ดูไง
ทำไมยังไม่ได้ชิมทำไมถึงบอกว่ายังไม่ค่อยอะไรเอาอะไรมาด้วยเอาผักมาด้วยไหม
ชิมดู ไม่ได้เอาผักมา
เอาแต่น้ำพริกมา
ของยายเยอะแล้วผักนะ
อ๋อโอเคตำมาเองน้ำพริกอะไรเขาเรียกน้ำพริกอะไร
เดี๋ยวเอามาให้ดูไง ปลาร้าของเอฟซีกี่ฝากมา
น้ำพริกปลาร้า ของ เอฟซีฝากมา
อร่อย
ปลาร้าสับหรือว่าปลาร้าผัด
ปลาร้าเขามาเป็นเป็นตอนแต่ว่าเรามาสับ
อืม
สับแล้วไปผัด
มาทำ
อืม
อ๋อ
นี่แค่พูดน้ำลายก็ไหลแล้วหิวข้าวแล้ว เออ
ไม่มีอะไรฝากเอาปลาร้ามาฝากปู
ตามไปนู่นด้วยจะตามไปไปกัมพูชาด้วย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอามาใส่จะได้
อ่า อ่าเดี๋ยว
นี่นี่กุญแจ
จะได้โชว์ ไหน
เอากุญแจเอากุญแจรถไปด้วยเอากุญแจรถไปด้วย
ข้างหลัง
อ่า
นี่ของพี่นางได้เลอรางวัลที่หนึ่ง
ขอพี่นางได้รางวัลเดี๋ยวมาถามเดี๋ยวมาถามรางวัลที่หนึ่ง
มันจะซื้อลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ไปก่อนแล้วมัน
นี่ไง
และเขาแบ่งกันเราคนละใบ
อ๋อนี่ไง เลขอะไร
อ๋อ
นี่ให้พี่ให้เนงให้พี่เนงเอาพี่เนงเก็บไว้
เอาก็ถือเลยในกระเป๋านั่นแหละ
จ่ายตังค์แล้ว
อันนี้
ไม่รู้ล่ะพี่นางถูกเราก็ถูกอ่ะแบ่งคนละใบ
แดงอยู่ๆจะต้องไปมันได้
มันมีสองใบ
ไม่รู้ว่ามันมีเลขชอบอยู่ใน
มีสองใบ
ถือแต่ว่าโอ้ย
นั้นน่ะก็เลย
แบ่งคนละใบ
ไอ้
ก็เลยเอา
โอ้ยสายตาเนาะโอ้โฟกัส
นี่ แต่เมื่อลอตเตอรี่ไป
อ่านี่เป็นอย่างนี้ อ่าอันนี้พี่เนงก็มาหาเดี๋ยวพี่นางไปเอาปลาร้ามาให้กินก่อน
เออเริ่มออกแล้วนะ
แล้วจะ